ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนผิดพลาดเล็กน้อยปัญหายิ่งใหญ่ อ๋อ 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 ต้องหนีแล้ว ได้เวลาซักผ้าแล้ว เออ น้ำยาอยู่ข้างในเหรอ เอออ้า โอ้เป็นเธออีกแล้วแอนเดลเงอะงะ ฉันไม่ได้เงอะงะนะ คอยดูเถอะฉันจะพาเด็กกลับมาเพื่อพิสูจน์ว่าฉันเจ๋งด้วยอุปกรณ์พวกนี้ คราวนี้ฉันจะไม่ทำพลาด
อืมไปกันเถอะ
พ่อคะรอเดี๋ยวเอาไม่นะ ฉันลืมกระเป๋าเป้ พ่อคะหนูพร้อมแล้ว
อ๋อ หนู หนูจำคนผิดแล้ว
อ้านายอำเภอลาบราดอร์
คาปิบาร่าน้อยเธอทำของหล่น
รู้สึกเป้ด้วยนะ อ้า ขอบคุณค่ะ ฮะ
ไปกันเถอะ
คุณคาปิบาร่ารอเดี๋ยวครับ ลูกสาวของคุณยังไม่ขึ้นเรือเลย
เออ เออเออเออ โอ้ ขอบคุณนายอำเภอลาบราดอร์ไปกันเถอะ เฮ้ย
เป็นพ่อลูกจอมเงอะงะจัง
ฉันหลงทางอีกแล้ว ลืมผูกเชือกรองเท้าสินะ
ไม่นะลืมขนมซะแล้ว
ว้าวผีเสื้อสวยจังเลย
เฮ้ยตอนนี้เราพร้อมแล้วไปกันเถอะ
พ่ออยู่ไหนนะ พ่อคะพ่อคะ พ่อค่ะ
เด็กหลงทาง <laughs> ถ้าพาเธอกลับไปพวกนั้นต้องมองฉันใหม่ <laughs> อย่าร้องเลยที่รักฉันจะช่วยเธอตามหาพ่อเอง
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
มากับฉันสิ <laughs> เธอหลงก่อนแล้ว อ้าวอ้าว โอ้ลืมห่วงช่วงรองเท้าอีกข้าง
ไม่เจ็บนะคะ
อ๋อไม่เป็นไร โอ้ยเจ็บจัง พ่อของเธออยู่ข้างหน้าไปต่อนะ
เดี๋ยวคุณคาปิบาร่าทำไมยังอยู่ที่นี่อีกอะ
ลูกรักลูกรักหนูอยู่ไหน
คุณคาปิบาร่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นายอำเภอลาบราดอร์ผมเข้าไปในร้านแค่แป๊บเดียวแล้วลูกผมก็หายไป
ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยคุณหาเอง อืม
<laughs> ไม่มีใครหยุดฉันได้ฉันจะพาเธอไปที่ฐาน <laughs> เออเรือล่ะ ไม่ใช่ที่นี่เออ ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่นี่ด้วย อ๋อฉันจอดไว้ที่ไหนเนี่ย
หนูเหนื่อยแล้วค่ะ
เราเกือบถึงแล้วไปกันเถอะ
หนูเดินต่อไม่ไหวแล้ว
ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
คุณคือแอนเทล
หยุดนะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นเร็วเข้า หยุดนะ แอนเทลเธอนี่เอง
ตำรวจนี่
หยุดอยู่ตรงนั้น
ลูกรัก
พ่อคะ
ต่อไปเราจะระวังให้มากขึ้น กลับบ้านกันเถอะ
นี่ไม่ใช่เป้ของฉัน
เจออุปกรณ์สุดเจ๋งหน่อยกรงเล็บหมุน
ดอกทานตะวัน
ฉันเป็นทานตะวันสดใสทานตะวัน
แอนเทลเธอนี่ไม่พ้นหรอก
หยุดนะ
เออ โอ้มือฉันโอ้ทำไมของเล่นมาอยู่ในนี้โอ้ ฉันหยิบมาผิดไหมโอ้ เฮ้ย
ระวังเฮ้ย เฮ้ยย่า
เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เรือของฉันนี่ <laughs> เจอแล้ว ไปละ
หัวหน้าไปผิดทางหรือเปล่า
ใช่แล้วเธอหนีไปไม่ได้หรอก
<laughs> ฉันหนีพ้นแล้ว ทางนี้คือทางกลับฐาน เออสถานีตำรวจฉันพุ่งหน้ากลับฐานนี่เออ
แอนเทล
เฮ้ย
เธอถูกล้อมแล้ว
ไม่จริง ฉันตามแผนที่มานะ
เธอถือมันกลับหัวน่ะ
อะไรนะเออ ไม่ ฉันมาผิดทาง ฉันมันเงอะงะจริงๆ
มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆไม่ต้องรีบร้อนและทำอะไรอย่างรอบคอบ ถ้าเร่งรีบหรือลืมอะไรไป เธออาจจะทำเรื่องผิดพลาด ความผิดพลาดเล็กๆอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไร จงมีสมาธิ และระมัดระวัง โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ ห้อง